กระโดดขึ้นกำแพงเลย โอ้โหกระโดดโคตรสูงไอ้ปู ปูคีบตะขาบ คีบมือเดียวพอคีบสองมือเป็นไงล่ะ โคตรเท่นะครับผมคีบตะขาบมาเล่นนี่ เหมือนดีเจเลยนี่เหมือนดีเจ เล่นเพลงดีเจหน่อยตะขาบ โอ้ยิ่งดูตะขาบยิ่งสยอง แม่ทุบเล่นเลยทุบเล่นเลยทุบ ไต่เถาวัลย์ อย่างตึงไปด้วยวิ่งไปด้วยโอ้โหโคตรโกง เรียบร้อยตะขาบหงายท้องหงายไส้ไปเรียบร้อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว AonglyTV อีกเช่นเคยนะแต่สำหรับวันนี้ก็จะไมค์ระเบิดอีกนิดนึงครับผมเพราะว่า <laughs> ชาร์จแบตอยู่เริ่มต่อไมค์ไม่ได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรไอ้หนูนี่ชาร์จพลังถึง450แล้วและสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นไปจับเจ้า karkinos กันนะครับเป็นปูยักษ์นั่นเองนะสิ่งของที่เราจะไปจับนี่ก็จะมีอย่างนี้เลยนะครับเป็นกับดักนะรู้สึกว่าตัวนี้จะจับค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมือใหม่นี่โคตรอันตรายนะครับ <laughs> มีหัวร้อนอีกแน่นอนนะครับผมนะโอเคนี่เลยก็จะมีปืนยิงก้อนหินนะฮะผมที่อยู่ที่เลเวล31นะส่วนกับดักก็จะมีประมาณนี้เลยทางไปครับตามกันมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าเพราะว่าข้างล่างบ้านนี่ผมก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไปลองใช้กับดักมาแล้วผมซึ่งเดี้ยงนะครับผมไม่รอดนะครับแต่รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราต้องวางตรงพื้นที่ที่มันเรียบๆหน่อยนะครับไม่ใช่พื้นที่ต่างระดับนะนี่ตรงนี้นะครับผมทำไปแล้วนะครับผมก็ <laughs> จบชีวิตตรงนั้นเลยนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวจอดก่อนจอดปีกนี่ karkinos ก็น่าจะมีอีกอยู่นะครับคุณผู้ชมแถวบ้านผมนี่มีเยอะเลยนะครับผม karkinos เฮ้ยอัดคลิปหรือยังไม่เนี่ยดูแป๊บหนึ่งนี่เลยตัวข้างหน้านี่เลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม้อาจจะระเบิดนิดนึงเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เราจะใช้ขวานตีเขาไม่ได้นะเจ้าตะขาบเนี่ยเดี๋ยวมันสะท้อน damage โอ้ยโอ้ยใจเย็นน้องตะขาบใจเย็น ใจเย็นนะ เดี๋ยวจะล่อเจ้าปูตัวนี้นะครับขึ้นมาตรงที่พื้นที่ที่มันแบบเรียบๆหน่อยนะครับแล้วก็จะทำกับดักจับเขาเลยนะครับตรงนี้โอเคผมคิดว่าน่าตรงนี้น่าจะได้นะครับพื้นที่ที่แบบเรียบๆหน่อยนะทำการวางอันนี้ไปเลยนะครับผมพื้นฐานเราจะวางเป็นตัว X นะ นี่เอาประมาณนี้ ตัว X ก็นี่เลย นี่เอากว้างๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อึ๊บโอเค ขอกว้างๆของกว้าง อึ๊บโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เลี้ยวมาตรงกลางทางนี้นะครับ ทำเป็นตัว X ไว้เลยนะครับผม นี่โอเค ตัวนี้ก็มาทางนี้นะครับ นี่ เราก็จะได้รูปทรงตัว X มาเรียบร้อยนะครับผมนี่กับดักของเราเป็นไงกันบ้าง แล้วก็ทำการวางอันนี้นะครับ เป็น2ชั้นนะตรงนี้เป็นทางเข้านะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นตรงล็อกนะครับผมจะวางไป3อันเลยเอาไว้ล็อกนะครับคุณผู้ชม นี่ โอเค เรียบร้อยครับกับดักของพวกเราก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้เราก็จะทำการวางนี่นะครับคุณผู้ชมเป็นทางขึ้นเขานะครับวางชั้น2นะครับผม เราต้องวางตรงพื้นที่เรียบๆหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้น่าจะได้เรียบร้อยเดี๋ยวไปล่อเจ้าปูยักษ์มาเลย เลเวล16เองขอเลเวลเยอะได้ไหมเลเวล20นะครับตัวเนี้ยโอ้ยเอาตัวไหนดีวะเนี่ยมีหรือเปล่าปึ๊บตัวนี้เวลอะไร โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหตรงนี้มันมีรังสีด้วยนะครับเลเวล8ตัวนี้อะ ตัวนี้เวล16นะครับโอ้ยรังสีรังสี หนีรังสีเร็วหนีรังสีเร็วว้า เดียงรังสีแผดเผาผมเดี๋ยวผมต้องทำการฆ่าสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเอาตัวเลเวล40นี่เดี๋ยวตัวนี้มันมายุ่งนะครับโอเคยิงโดนเอากระโดดมาเลยว่ะโอ้โหดูกระโดดปูเด้งปูเด้งปูเด้งโอ้ยปูเด้ง <laughs> เฮ้ยปูฮัลโหล ไอ้กระปูเห็นพี่ไหมมาทางนี้เลยไอ้กระปูอย่าให้พี่ต้องลงไปในน้ำเพื่อล่อนายเลยนะครับฮัลโหลฮัลโหลกระปูกระปูมานี่เลยกระปู เห็นแล้วนะครับ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วกระปูเรียก40นะตัวนี้โอเค มาเลยมาเลยปูมาเลยตัวนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับคุณผู้ชมโอเคโอ้โหอาจจะไม่ระเบิดหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> ไม่ระเบิดวัยรุ่นฟรีไม่โอเคเพราะว่าไม่ได้ต่อไม้นะลมก็แรงมากวันนี้แหมเกิดอะไรขึ้นวะนะครับโอเคเดินเข้ามาล่ออย่างนี้เลยนะครับมาติดกับดักพี่นี่มาเอ้า มาทางนี้มาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ นี่มาทางนี้เลย นั่นแหละติดลงไปลงไปเฮ้ยไอ้กบไอ้กบอย่าไปยุ่งได้ไหมไอ้กบ <laughs> ไอ้กบไปอะไรตอดเขาอยู่ตรงนั้นนะครับแม่เอ้ยกบมายุ่งวุ่นวายกับกระปูยักษ์ผมโอเคเดี๋ยวรอมันลงล็อกแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมน่าจะลงล็อกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอให้มาทางนี้ก่อนฮัลโหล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 หันหน้ามาทางนี้หน่อยสนใจกันหน่อย สนใจกันหน่อย <laughs> เจ้าปูโอ้เจ้าปูสนใจกันหน่อยโอเคปล่อยเข้าละวาดไปเดี๋ยวไปทำที่ยิงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคหันหน้ามาแล้วติดกับดักเรียบร้อยมา ทำกับที่ยิงไว้เลยนี่ ทำสัก3เสาก็พอแล้วนะครับผม นี่โอเค แล้วก็วางบันไดฮะไต่ขึ้นไป นี่ karkinos karkinos เจอแน่วันนี้ไต่ขึ้นไปเลย นี่แล้วก็เอาปืนยิงก้อนหินเรามาวางนะครับนี่ใส่ก้อนหินเข้าไปนะกับเหล็กโอ้โหผมลืมเอาเหล็กมาด้วยนะครับก้อนหินก็ไม่มีเยี่ยมเลยไม่เป็นไรมานี่ทรมานเตาทรมานเตาก้อนหินด้วยนะโอเคสัก200โอเคเอาพอวิ่งได้ก็พอนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ก้อนหินเยอะในการคราฟนะเหล็กก็ใช้ไม่ค่อยเยอะใช้แค่3เหล็กเองนะครับไปโดดลงไปเลยแม่ karkinos อยู่ไหนละ นี่ทางนี้นะครับ โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว <laughs> บินก็ไม่ค่อยเซียนเลยบินเนี่ย โคตรหนักเลยมาแล้วเจ้า karkinos <laughs> ได้เจอกันใส่ก้อนหินเข้าไปกับเหล็กนะครับแล้วก็มา craft กระสุนตรงนี้โอ้โห craft ได้6ลูกนะครับผมโอเครอมัน craft ไป เจ้า karkinos รอมันหันหน้ามาก่อนนะครับ แล้วต้องยิงตรงหัวมันเท่านั้นหันหน้ามานี่ดินั่นแหละ โปงโปงโปงลาง หัวแตก <laughs> ต้องยิงตรงหัวเท่านั้นนะครับผมโอเคผมคิดว่าตรงนี้น่าจะได้อยู่ หันหน้าออกมานี้นี่ เอาจะไปเอาหมุนอ้อมหมุนหมุนอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> สงสัยค่าสลบขึ้นนะครับเขาอยู่ไม่ได้แล้ว ทำให้ร่างกายมันอยากทำงานอย่างนี้ karkinos โอ้โห เหลือกี่ลูกวะเนี่ยอย่าบอกนะกระสุนหมดแล้ว ก้อนหินน่าจะหมดนะครับเดี๋ยวขุดก้อนหินมาเพิ่มมันใช้ก้อนหินเยอะอันนี้นี่ขุดมาเลยขุดมาเลยเพื่อ karkinos ตัวนี้เราทำได้แล้วใช่ไหมล่ะโอเคเมื่อกี้นี่200ครับได้6ลูกนะเอามา300พอ เจ้า karkinos ถ้าได้เลเวล100นี่จะดีมากเลยนะครับแต่ไม่เจอไม่ร้อยหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับนี่ครับมาเลยฮัลโหลฮัลโหล <laughs> มันหันมาเลยว่ะเหมือนถูกลงโปรแกรมไว้อะไอตัวนี้พอขึ้นปืนทีไรมันชอบหันหน้ามานะครับอยู่นิ่งๆสิฮัลโหล <laughs> มีสี่ก้ามเลยไอปูตัวนี้แปลกประหลาดจัง นี่เรียบร้อยครับผมสลบนะครับเดี่ยงโอเคทีนี้ไปหาเนื้อให้เขากินกันตัวนี้เลเวล444ไม่ใช่ตัวนี้เลเวล44ไปหาเนื้อมาจากไหนล่ะ ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อยไอปูตัวนี้น่าจะให้โพลิเมอร์งั้นขุดโพลิเมอร์มาเล่นเลยกันนะครับโอเคโอ้โหให้เตคิตินกับโพลิเมอร์โคตรเซ็งบาริโอเนื้อมาให้หน่อย <laughs> บาริโอนิกไม่สนใจเลยบาริโอนิกไม่สนใจคนเลยอ้าวเดี่ยงบาริโอนิกไหลมาไหลมานั่นแหละไหลมา โอเค มาเอาเนื้อไปให้เจ้า karkinos กันรู้สึกว่าเขาจะกินเนื้อนะครับแต่ว่าค่า tame จะขึ้นช้านะส่วนมากเขาเอา kibble มาจับเลยนะครับตัวนี้เพราะว่ามันกินค่อนข้างที่ช้านะครับนี่ใส่เข้าไปกด2ทีก็ได้แล้วผมก็ยังเป็นบ้าลากอยู่เหมือนเดิมนะครับผมโอเค ตื่นมาแล้วเลเวล65 karkinos <laughs> เรียบร้อยแล้วได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขอพังกรงตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอจะมาจับอีกค่อยมาทำใหม่ก็ได้นะฮะเดี๋ยวพอเจอเลเวลเยอะโอเคออกมาได้แล้วเยี่ยมเลยขึ้นมานี่ขึ้นมานี่โอ้ได้กระปูยักษ์เป็นสัตว์เลี้ยงว่ะคุณผู้ชมกระปูยักษ์นะฮะคุณผู้ชมเป็นองครักษ์ตัวใหม่อาหารก็เยอะอยู่นะเลเวล44นะครับเอาจิบหายแล้วน้องแผ่นดินไหวครับโอ้ยไหวทั้งวันเลยวันนี้แผ่นดินไหวทั้งวันเลย เปลือกโลกกำลังขยายแย่แล้วเปลือกโลกกำลังขยายขึ้นมาเร็ว karkinos โอเคเปลือกโลกกำลังขยายครับโอ้ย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 มันจะอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ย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 เดี๋ยวขอกด stop ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาทำอานก่อนก็ค่อยเดินเข้าบ้านแล้วกัน karkinos อยู่ที่เลเวลอะไรเอ่ยเรียน engram มาหรือยังตัวเค คานี่เขียนไปเลยเวล65นะครับผมโอเคอย่าไปเรียน engram คาโปสุคัสนะ <laughs> เฮ้ย อยู่ไหนอาน karkinos นี่ใช้อะไรบ้างใช้ gem สีฟ้าแล้วก็ใช้ไม้ที่เป็นเห็ดนะครับผม200โอ้โคตรเยอะอ่ะเดี๋ยวรอแผ่นดินหายไหวก่อนแล้วกันเบื่อมากเลยบินหนีแผ่นดินไหวเลยนะครับผมจอดเยี่ยมนี่ไม้ที่เป็นเห็ดก็จะเป็นอย่างนี้แหละขุดมาเลยนะครับผมเราก็จะได้ไม้ที่เป็นเห็ดมาแล้วนะครับโอเคทีนี้ก็เอาไป craft กันโอ้ค่อนข้างมืดเลยนะครับ craft มาเย่อาน karkinos มาแล้วรู้สึกว่าอัปเดตมาหลังๆนี้จะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับแต่ร้อนนะครับผม ร้อนเพราะว่าเล่นนานนะครับแหมโอเคเอาอ่านมา save วันนี้อาจจะไม่ระเบิดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพยายามค่อยๆพูดแล้วกันนะครับผมไม่ยังต่อไม่ได้นะนี่ไม่รู้จะอัพอะไรดีแต่ว่าน้ำหนักให้มาโคตรเยอะเลยนะครับน้ำหนัก900เกือบ1,000เนี่ยเฮ้ยเราสามารถเอาไปแบกได้เลยนะนี่ stamina เอาเลือดด้วยนี่โอ้ยอย่าเขย่าพี่น้อง <laughs> ไอปูมันเขย่าผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขย่าเขย่าจังเลยทีนี้ก็อัพ damage มาเยอะๆผมคิดว่าน่าจะอัพ speed ด้วยนะครับตัวนี้เพราะว่ามันเดินช้านะแม่โอเคโอ้มันเขย่าผมเล่นเลยครับไปเหยียบตรงไอ้กระดองมันขึ้นเลยนี่เป็นไงตัวนี้มันไปไม่ได้เหรอมันติดต้นไม้กดกระโดดปิ้ว กดกระโดดค้างแล้วผมจะทำการกระโดดสูงนะเนี่ยโอ้โหเป็นไงอย่างสุดอย่างสุดสามารถคีบได้ด้วยนะมันสามารถคีบตัวอื่นได้ด้วยเดี๋ยวลองคีบไอตัวเจ้าแองเคโลหน่อยสิแบบว่าคีบแองเคโลไปฟาร์มเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับมันคีบได้2ก้ามนะครับคุณผู้ชมโอ้ยคีบลิงนี่ถ้ากดฝั่งขวามันจะคีบฝั่งขวานะครับถ้ากดฝั่งซ้ายมันจะคีบฝั่งซ้ายนะครับนี่คีบ2มือไปเลยนี่นี่เอา2อันเป็นไงล่ะทุบ <laughs> จะทุบเพื่อนะครับแต่ข้อเสียมันคือคีบเมกาโลโซลัสไม่ได้นะครับเมกาโลค่อนข้างโกงเลยแบบนี้ดูสิคีบไม่ได้นะครับผมแต่ว่าคีบลาเวเกอร์ได้อยู่นะครับนี่เป็นไงเห็นปะเราคีบเข้าไปไหนก็ได้นะครับหรือว่าจะคีบเจ้าแบบว่านี่เจ้าแองคิโลนะครับผมไปฟาร์ม gem ก็ได้นะครับผมจะใช้ประโยชน์เหมือนนุกยักษ์นะครับผมเจ้ากระปูเนี่ยนะครับแม่มาตรงก้อนหินตรงนี้ นั่นแหละฟาร์มเลยน้อง โอ้โหน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับสงสัยฟาร์มโดน <laughs> ทีนี้เราก็คีบกลับบ้านนะครับผมทำการเอาเหล็กไปใส่เตาเผาได้เลยนะครับโอ้วิธีนี้ก็เยี่ยมเลยนะใช้กระปูให้เป็นประโยชน์นะครับผมไปเดี๋ยวเอากระปูไปบวกกันหน่อยดีกว่าโดดปุ้ยก็กระโดดสูงๆหน่อยขอแบบสูงๆขอแบบสูงๆโอ้โหเป็นไงต้องหันหน้าขึ้นข้างบนด้วยนะผมมันถึงจะกระโดดสูงนะโอ้เยี่ยมเลยทีนี้จะกระโดดไปไหนก็ได้ดิกระโดดขึ้นกำแพงเลย โอ้โหกระโดดโคตรสูงไอ้ปู ไอ้ปูโคตรโกง ไอ้ปูทุบเลยไอ้ปูทุบตะขาบไอ้ปูคีบตะขาบขึ้นมาดิกระปู <laughs> กระปูคีบตะขาบ คีบมือเดียวพอคีบสองมือเป็นไงล่ะโคตรเท่นะครับผมคีบตะขาบมาเล่นนี่เหมือนดีเจเลยนี่เหมือนดีเจเล่นเพลงดีเจหน่อยตะขาบโอ้ยิ่งดูตะขาบยิ่งสยองแม่ทุบเล่นเลยทุบเล่นเลยทุบทุบเฮ้ยมันทุบอีกข้างหนึ่งไม่ได้เหรอนี่ไงว่าอีกข้างหนึ่งอ๋อทุบมานี่สองข้างไปเลยนะครับนี่เลื่อนลงข้างล่างงี้เรียบร้อยเดี่ยงแล้วฟาร์มได้โคตรเยอะเลยนะเยี่ยมเลย โอ้ ดีดีมันคีบไอ้หนูได้ไหมหนูหนูไม่พี่คีบหน่อยหนู โอ้ยคีบหนูได้เฮ้ยมันจะขี้โม้เกินไปแล้วไอ้ตัวนี้โอ้ขี้โม้เกินนะครับผม skill บนก็ทำการทุบฝั่งขวานะครับอ๋อพอจะเข้าใจแล้วนะครับผมทีนี้แต่คีบก็ไม่ได้เกิด damage ใช่ไหมตอนเราคีบเนี่ยเราต้องแบบว่าต้องทุบนะครับคุณผู้ชมจะไปไหนล่ะกับตะขาบแม่ ทุบ ทุบ เรียบร้อยได้อย่างตะขาบไม่เหลือตัวอะไรข้างหลังผมวะไอพวกแนมลิสพวกนี้ไฟดับนี่มาทุกทีเลยแบตมันหมดแบตมันหมดเข้าใจไหมนี่แบตมันหมดทุบโอ้โหทุบโอ้โหทุบอะไรเนี่ยได้กล่องสีเขียวมาด้วยสงสัยเอาไว้เลี้ยงด็อกเด็กนะครับผมวันนี้จะได้มาได้ไงก็ไม่รู้นะครับอย่าบอกนะว่าไอตัวนี้มันฟาร์มไอสีเขียวนี่ได้เนี่ยว่าเฮ้ยมันฟาร์มไอ ฟิลมูนล็อกเด็กได้หรือวะเนี่ยโอ้ยอย่างเอานะครับผมโดดไปเลยไหนโดดไปเลยไปไหนก็ไป มีกระปูแล้วจะไปไหนก็ไปนะครับคุณผู้ชมไปไหนก็ได้ทีนี้โดดขึ้นต้นไม้นี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> ฟู้อย่ากระโดดลงไอ้นี่บ่อนี่แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไม่งั้นเดี้ยงแน่นอน โอ้โห โคตรสุดเลยเยี่ยมทีนี้ก็ไปขุดเหล็กที่ไหนก็ได้เลยดิโคตรสบายนะครับมีเจ้าปูตัวนี้ว้าปูยักษ์นะวันนี้นะ วันนี้มาขี่กับปูยักษ์โชว์นะคุณผู้ชม แม่นี่เป็นไงเป็นไง มุมมองนี่ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยไอ้งู คีบเลยคีบไอ้งูกลับบ้านเลยไอ้งูขัดขืนไม่ได้แล้วไอ้งูโดนคีบไอ้งูโดนกระปูหนีบโอ้โหไอ้งูโดนกระปูหนีบสองข้างคุณผู้ชมทำอะไรไม่ได้เรียบร้อยไอ้งูหมดสิทธิ์คุณหมดสิทธิ์ไปต่อนะคุณงูนะนี่ฮ่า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 โดนคีบมาทั้งคู่เลยนะครับคุณผู้ชมพากระโดดพากระโดดวู้ ไอ้งูกระโดดได้เปล่าไอ้งูวันนี้พี่พามากระโดดได้งูนะเราสามารถเอางูไปฉกตัวอื่นได้ไหมวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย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 อย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้านโอ้ยโอเคเกือบไปแล้วเว้ยไอ้ทุบทุบเรียบร้อยฮะตาย
เดี๋ยวเรามาลองไอ้เมกาโลกับลาวเบเกอร์กันหน่อยนะครับผมจับมาตั้งแต่ part แรกยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับ <laughs> เอามายืนอยู่บ้านเท่ๆเลยนะครับผมโหดไม่แพ้เจ้ากระปูแน่นอนนะครับผมนี่เลยขึ้นไป วิ่งโคตรเร็วเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวไปลอง skill กันนะครับนี่คำรามหรือเปล่าคำราม โอ้ยน่ากลัวจังเลยนี่คีบไอ้ตัวเล็กนี่หน่อยอุ้ยคีบไอ้ตัวเล็กนะครับผมเราสามารถกัดได้เลยนะครับผมตอนคีบเนี่ยนะครับนี่แต่ไม่เป็นไรเราจะไม่ทำร้ายเขาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมีงูแถวนี้ไหมเอ่ยขอลองกับงูหน่อยไอ้งูมันอยู่ไหนวะทำไมวันนี้มันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมเวลาเราขี่ตัวโหดมาเนี่ยไอ้งูมันชอบหายไปนะแม่ ตอนผมวิ่งมาคนเดียวเนี่ยมันอยู่นะครับผมโอ้โห เซ็งเป็ดนะครับผมนะ ไอ้งูมันไม่เห็นแล้ว โอ้ยเจอแล้วไอ้งูอย่าไปทำร้ายตัวเล็ก <laughs> อย่าทำร้ายตัวเล็ก <laughs> ฮ่าโดนคีบกิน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 เรียบร้อยผมเมกะโลตัวนี้ก็เรียงเหมือนกันเรียบร้อยได้เนื้อมาเป็นล้านเลยนะครับนี่ทิ้งไปตะขาบตะขาบโอ้คีบตะขาบกลับบ้าน <laughs> คีบตะขาบกลับบ้านเลยนี่ กินกินเลยกินไปด้วยวิ่งไปด้วยโอ้โหโคตรโกง เรียบร้อยตะขาบหงายท้องหงายไส้ไปเรียบร้อยนะครับ ฮ่าโอเคเดี๋ยวไปลองลาเวเกอร์กันต่อนะครับผู้ชมอยู่ที่บ้านมาเจ้าลาเวเกอร์เดี๋ยวพาพี่ไปไต่เถาวัลย์หน่อยนี่อัพ damage มาเลยเลเวลเพิ่งขึ้นนะครับผมเมื่อตะกี้นี้แต่ว่าผมอัพมาแล้วครับผมตั้งแต่จับมาตอนแรกนะตัวนี้ก็ได้มาเป็นตัวจ่าฝูงเลยครับผมเป็นเลเวล100นะครับพอจับมาก็กลายเป็นเลเวล250เลยนะครับเกือบถึง50นะครับเหลือเลเวลเดียวเองสุดยอดนะตัวนี้บอกเลยว่าถ้ามี3ตัวเนี่ย skill มันโกงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปหาเถาวัลย์ปีนเล่นเลยครับตอนนี้นะครับลอง damage ลอง damage ลอง damage อุ้ยแรงนะแรงนะแรงนะ โอ้ skill นี่คำรามนะผมเป็นการเห่าหอนเห่าหอนโอ้โหหน้าตาน่ากลัวมากเลย skill บนนะ โอ้ยตบได้ด้วยเหรอตบอะไรได้บ้างตบไม้ได้ไหม <laughs> ตบต้นไม้ตบต้นไม้ ตบต้นไม้หักเลย ฮ่าเดี๋ยวต้องไปหาเถาวัลย์นะครับผู้ชม อ้าว what อ๋อต้องกดกระโดดนะครับผมมาใกล้ๆกดกระโดดแล้วก็แตะ2ครั้งที่หน้าจอเป็นการสไลด์ลงเฮ้ย อย่างตึงนะครับผมนี่เถาวัลย์นี่เถาวัลย์นี่ อ๋อกดกระโดดนะครับผม เล็งต้องเล็งโดนด้วยนะต้องเล็งให้โดนด้วยนะครับนี่เลยนะครับผมไต่เรียบร้อยเถาวัลย์โอ้โหตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับ นี่ถ้าเป็นจุดดิ่งลงนะครับผมมันจะทำการลูดลงไปเลยนะครับทำให้เร็วขึ้นนะนี่เล็งดีๆแล้วก็กดกระโดดนะครับผม นี่เลยนะครับผมวิธีไต่เถาวัลย์ก็ประมาณนี้นะครับ วู้นี่ โคตรเท่ แจ๋วเลยไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ นี่เล็งดีๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ทำการไต่เดี๋ยวขอดูมุมกล้อง นี่ไต่เถาวัลย์ อย่างตึง ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคได้สับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเลยแล้วกันครับผมโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมช่วงนี้มีคนกดไลค์เยอะมากๆเลยนะผมแม่ดีเยี่ยมเลยนี่วันนี้ก็ไปจับกระปูกันนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับ